น่ารัก
V5 V5
นี่
รอมาก
น่ารักเปล่า
นี่เป็นรายการของคนตื่นเต้นนะครับ
แล้วก็ชอบเป็นมันชอบค้าง
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นอยู่
นี่ไม่ไหวถอดเปล่า
ถอดอะไร
นี่ไงตื่นเต้นแล้ว
ลงมา
ช่วงนี้มันจะบอกแล้วว่าเราตื่นเต้นหรือเปล่า
แหนบพร้อมยัง
เดี๋ยวเอาแหนบ
กดล็อกแล้วก็กดมาไม่ได้หาย
นี่ลองยิ้มปกติ
พอละ
ยิ้มปกติ
เนี่ย
เราเห็นแต่งหน้าทำไม
ฮะ
แต่งหน้า
แล่
ก็ทุกคนแต่งนะผู้หญิงอะ
ไม่แต่ง
ตื่นสายไม่ฮะมุกออกกำลังกายมาไง มุกกินอะไรอะ
มอบไว้เธอผู้เดียว
นี่
ขนมปังอ่ะ
กลับไปแล้วไม่ได้แล้ว
เลื่อนใส่กล่องใหม่ได้ไหม
เพลงอะไร
อร่อยเลย
กินข้าวเหนียวมะม่วงได้ไหม
ไม่เป็นไร
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ถ้าเธอไม่หันมาทางนี้ ก็เข้าใจ
สบาย
ไม่รู้จำไม่ได้
เออดีไปเรื่อยๆทำไม
ก็คงมีเจ้าของฉันคงนั้น
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ จะเอาต้องบอกก่อนเนื้อหาจะเอาอะไร
ซาวดีน้องนี่ซาวดีเนาะ
เอามาคิดถึงกัน
เอาแบบคิดถึงใช่แบบคิดถึงนั่นแหละ ตอนแรกแบบตกใจเฮ้ยเปื้อน ตกใจตอนแรกกินข้าวอยู่เปื้อน เช็ดไม่ออก เพิ่งสังเกต
คิดถึง
แบบคิดถึง เดี๋ยวกินนะ จากมาไกล เอาเพียงกันเลย
เอมีขึ้นเดี๋ยว
อาปากกันทั้งทีเลย ทางขวางทางขวางอุ้ยหกแล้ว
ทางขวาง
ทางขวาง
ขวางได้ติดฟัน
อ่ะดี
แม็กเลย
จากมานาน
กินมะม่วงน้ำปลาหวานตอนนี้เนี่ยบ้าเปล่า
ห่างมาแสนไกล
ห่างกันแสนนาน
เออ มาแล้วมาแล้วโอ้โห
แต่ได้พบกัน
แต่งเพลงใช่ไหม
ฉันและเธอ เดี๋ยว ก็จะป้อนอะไรนักหนาเนี่ย
เอาไปตะกี้เอาละ
จากกันแสนไกลห่างกันแสนนาน
โอเคเอาเริ่มใหม่จากกันแสนไกลแล้ว
จ ดปิ๊กเอาปิ๊กให้หน่อย
จากกันแสนไกล
เร็วเร็วเร็วเอามะม่วงมาดิดก็ได้ ยังเยอะไม่หมดอีกเหรอ
จากมาแสนไกล
ห่างกันแสนนาน แต่ว่าของเรา ก็ได้พบเจอ ความคิดถึง ของฉัน ต้องคิดถึงเธอทุกวัน ไม่มีอีกแล้ว
จากกันวันนี้ จากกันไปแล้ว ไม่มีนกแก้วเลยสักตัวหนึ่ง แต่วันนี้
เพลงอะไรอ่ะ
ฉันได้เจอเธอ อีกครั้ง
แต่นกแก้วไปไหน
เดี๋ยวนกแก้วมา จากนี้ จะมีเรา สองคน กับนกแก้ว ของเธอและของฉันกลายเป็นนกเขา โอ้ แต่ถึงเธอนะมีอยู่ไหม
โอ้ นกกระปูตาแดง
อะไรอ่ะ
โหหน่อมเพลงอะไรไม่รู้
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาแบบจังหวะอื่นพี่จังหวะอื่น
ประเด็นคือจังหวะได้แล้วสวนกันเลย
ตอนแรกคีย์นี้เอาแนวนี้จังหวะนี้เข้าง่าย จักรจันทร์ Yeah ขึ้นสุดสุดละไป Stick it down stick it down stick it down
อ้าว
ผ่านมา ฉันนั้นได้เจอเธอ เธอได้เดินเข้ามา เรา ใจฉันมีปัญหา
เพลงอะไรอ่ะ
รู้จริงๆว่าเป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจ
เธอหายไป ไหน
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
อะไรอ่ะ
โอเค รู้แล้ว เธอไปไหนเธอไปไหนเมื่อไรจะออกมา
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
จ้าจ้าจ้าดีดา
ไม่ใช่
นี่มาแล้ว
นี่ รับ อะไรกันสิกันอะไรกันใจอะไรกันกันใส่อะไรกันอะไรเอาอะไรกันอะไรกันอะไรอะไร อยากอยู่กับเธอตลอดเวลายากโอ้ยากเลยยากเลยเดี๋ยวรับนี้ ไป โอ้ต้องรับแบบนี้
อีกครั้ง ให้มีฉันและเธอในค่ำคืนนี้ ฉันรอ เพียงแค่เธอ เธอเป็นใคร
อ่า
เอา มาทั้งเพลงเพิ่งรู้เลยเป็นใคร
เริ่มใหม่ไหน
แล้วที่ถามหาว่าเธอหายไปไหนนี่คือยังไม่รู้ว่าเธอ
เธอหา ยไป ตรงนี้ เธออยู่นี่
อ้าวมาละ
เธอมาแล้ว
โอเค
นกแก้ว นกแก้วมาคอ
นกแก้วอะไรนะ
นกแก้วมาคอ
นกแก้วก็มาทุกเพลงได้
มาแล้ว ฉันมาแล้วนี่ ต่อ
ฉันมาแล้วนี่ฮาอยู่
ลองแบบลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้งหน่อย คือเพลงจะจบแล้วเธอเป็นใคร
เอาแบบซึ้งๆมันจะได้มีเวลาคิดไงเวลาออกแต่ละครั้ง
เออ
No no no
เจอกันกี่ครั้ง เธอก็ยัง
เอาสักอันเอาสักอัน
อันนี้ได้นี่ได้
อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
เอาไป
เจอเธอกี่ครั้ง เธอก็ยัง เฉยชา
จากวันนั้น ที่เธอ ทำให้ฉันเสียน้ำตา
โอ้โหมาแล้ว
เธอ
มาแล้วสิ
บอกลา กันอีกที ในเมื่อเช้า แต่เย็นนี้ เธอกลับมา
น้ำลายเขา
บอกว่า เธอกลับมา มากินปลา ที่
เริ่มพักละ
มาเลี้ยงนกแก้ว บอกได้ไหมเพราะ อ้าวไม่ใช่ เหตุใด มีเพียงใครทำให้ใจเธอเปลี่ยนแปลง
ช่วยร้องดังๆหน่อยได้ไหม เออไม่ได้ยินอ่ะ
ตอนนี้เนื้อเรื่องไปไหนแล้วไม่รู้ แม่งร้องดังเลยไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย
ก็ว่าตั้งใจฟังเลยนะ
เราต้องเรียบเรียงใหม่เรียบเรียงใหม่
เธอจะรู้บ้างไหม ฉันนั้นเจ็บมาเพราะเธอ ทำให้ฉันเพลอ ทำให้ฉันต้องพาเร็วเธอ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแปลง รักเธอคนเดิม
เนี่ยกูไม่รู้ว่าฮุกอยู่ตรงไหนนะ
มันไม่รู้คอร์ดแล้วต้องตาม
ฟังมาตั้งนานได้ยินแต่เธอ
แบบช้าๆช้าๆแบบเนิบๆช้าๆ
ปูหรือตูนครับไหนเหรอ
เพลงเราไม่มีฮุก
เราออกไปเอาของได้ไหมอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาน้ำไปเปล่า กบกินอย่างอื่นไง
ลุกเสียม้าลุกเสียม้าลุกเร็ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เร็ว
แม็กขึ้นเลย
อ่ะ
นี่
เกือบลืมไปแล้ว ว่าฉันเคยมีเธอ
อืม
เออ
ไม่เข้าคีย์ตลอดเลยอ่ะ
วันนี้ ฉันทิ้งทุกอย่าง หมดแล้วไม่มีเธออีก
มีครูปะ มีครูข้างนอกปะ
เวลา
ใครเก่งรู้ไหมคนเล่นน่ะเก่งคนเล่นน่ะเก่ง
นี้ ฉันขอเดินมา ตั้งตัว หัวใจฉัน มี
ปิด one I got it I try I want I then I saw I got the เอาสิ่งที่เธอได้ทำมันลงไปมันมีค่าอะไรกับใจฉันเอาวันนี้อ่ะทิ้งฉันไปเพราะเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจเพราะเรื่องอะไร ครูไม่เหรอ
กูแล้วก็
เอาโอเค
ทุกอย่าง ไม่มีเธออีกต่อจากนี้ต่อจากนี้ต่อจากนี้ ใจ ขอ เดินกลับมา หา ไม่ไปหาเธอ
คืออะไร
จังหวะไง
มุกคนสุดท้าย เขาเรียนตาม ข้างบนมา
จริงเหรอ ไปกันหมดแล้วเหรอ
มันไม่เข้ากันสักท่อนเลย
เฮ้ยพี่หมวยน้ำเอาน้ำอุ่นมาให้อะ
เฮ้ยคันน่ะ
แต่มันร้อนนะ
หาก่อนเดี๋ยวแต่ง อันนี้แบบแอบชอบแอบชอบ เพราะดนตรีก็ต้องแอบชอบ
แอบมองเธออยู่ตรงนั้นทุกวัน น้ำเพี้ยตลอดเลยเหรอบ้าเปล่า พี่แม็กซ์ขึ้นเลย
ปิ้งอะไร
ตรงนี้เลยน่าเกลียดปะวะ
แอบมองเธออยู่ ตรงนั้นทุกวัน บางครั้งที่เธอหันมา
โอ้เนื้ออยู่ในหัวเต็มเลย
ไม่ใช่ฉัน เดียว ที่ได้รับไป
เพลงอะชอบไหมเพลงของ
ค่ะ
แอบชอบนะ
ฉัน มองเธออยู่ เพียงตรงนี้ ก็พอใจ
อยากจะพูดคำนั้น ว่าฉัน รักเธอ
ผ่านไป
คนเดียว
ที่จะมีแค่เธอ
และ วันนี้ฉันได้แอบมองเธออยู่ตรงห้องน้ำโรงเรียนชายโรงเรียนหนึ่งเป็นผู้ชายนั่นเองไม่ใช่เป็นผู้หญิงอย่างที่ใครคิดไว้เธอหัวเกรียนเธอปากเหม็นเธอเท้าเหม็น นั่นมันคือเธอ
ไม่มีอะไรที่ดี แต่ฉันก็ยังคอยมองเธอ อยู่ตรงนี้ด้วยใจ สักวันเธอคงหันมา
โย
หัวเรียน
อะไรนะอะไรนะ
หัวเกรียน
จะแบบหัวเกรียน
แต่งดีๆมันก็ได้นะ
เหนื่อยแล้ว
น้ำคืออะไร
น้ำเหงื่อเหรอ โอ้
น้ำเดินเลยเหรอ